กวาดเกลี้ยงแผงอะแปดสิบสี่เส้นน่ะ ทั้งหมดนะน้ำหนักทองคือสองร้อยห้าบาทตีเป็นเงินก็แปดล้านหกแสนบาทอะค่ะนี่ดูจังหวะตอนกระโดดเข้ามาพนักงานหลบก่อนอันนี้น่าจะเท่าแก่เทรนพนักงานมาแล้วว่าอย่าต่อสู้กับโจรที่มันมีอาวุธ
อืม
แต่นี่เรายังไม่เห็นอาวุธเขานะ นะแต่หลบเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนว่าที่เหลือก็มีวงจรปิดมีรปภห้างมีนู่นมีนี่มีตำรวจเนาะเพราะเนี่ยพอขโมยปุ๊บพนักงานโทรแจ้งตำรวจทันทีนะคะตำรวจกำลังมานะคะคือมาไวนะต้องบอกก่อนแต่ว่าวินมอเตอร์ไซค์ไวกว่า จริง แล้วพอเกิดเหตุแบบนี้นะคะมันหนีค่ะแน่นอนกำลังจะหนีแต่ยังไม่ทันออกจากห้างเลยวินมอเตอร์ไซค์รวบได้ เจ้าหน้าที่ก็มาถึงพอดีจังหวะเหมาะเลยประจวบเหมาะจับกดรวบได้ตำรวจก็ทำหน้าที่ต่อเลยนะคะเพราะว่าศูนย์วิทยุนรสิงห์สถานีตำรวจภูธรได้รับแจ้งค่ะว่าเกิดเหตุที่ห้างทองบางกอกโกสาขาโลตัสมหาชัยสองที่สมุทรสาครค่ะ นี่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 โดนรวบได้คอตกเลยจ้าคอตกเลยจ้าของกลางอยู่ครบนะคะเพราะยังไม่ทันก้าวเท้าออกจากห้างได้เลย ชื่อว่าคำพันธ์ศรีมหาสุขค่ะอายุยี่สิบสี่ปีเป็นคนอุทัยธานี นี่ของกลางทั้งหมดค่ะอลาอารามมากอือหือสว่างวาบสุดๆทองจริงไม่ทองเกนะจ๊ะ เป็นสร้อยคอทองคำทั้งหมดแปดสิบสี่เส้นยังอยู่ครบแล้วก็มีอาวุธด้วยเป็นมีดพับหนึ่งเล่มปืนปลอมค่ะ
โอ้โห
ปืนปลอมหนึ่งกระบอก
แต่แน่นอนว่าดูเผินๆเป็นใครใครก็กลัว
จริง เราดูไม่ออกว่าของจริงของปลอมมีระเบิดทำมือด้วยนะสองอัน ทำขึ้นมาเองหรือซื้อเขามาเดี๋ยวคงต้องขยายผล แล้วก็ตำรวจเองก็ไปตรวจสอบยานพาหนะที่ใช้เพื่อจะหลบหนีนะคะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ถูกพ่นสเปรย์ให้เป็นสีขาวทั้งคันค่ะ ถูกถอดแผ่นป้ายทะเบียนออกและยังพบหมุดปักกระดาษที่คนร้ายเตรียมไว้โรยพื้นหากมีใครขับตามนี่ดูหนังมากไปหรือเปล่าเนี่ย โอ
อ๋อเนี่ยเนี่ย้
ตายละ
อ๋อแบบว่าเหมือนคล้ายๆทำเป็นตะปูเรือใบแต่ลงทุนน้อยไปนิดนึง
ใช่
<laughs> ไปซื้อไอ้ปักหมุดปักกระดาษใช่ไหม
เออดูหนังเยอะนะท่าทางเออกะว่าสอยให้ร่วงเลยใครขี่ตามตัวเองยังไม่ทันได้ขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ตัวเองเลยจ้ะโดนรวบแล้วนะเราไปถามวินมอเตอร์ไซค์ดีกว่าค่ะบอกว่ากำลังขึ้นรถจะกลับบ้านแล้วแต่ว่าเห็นคนร้ายวิ่งออกมาแล้วมีคนวิ่งตาม อูแล้วเขาใจเด็ดมากเลยนะคุณพี่ชื่นชมมากๆเลยแล้วเผอิญว่าคนร้ายเนี่ยวิ่งมาตรงมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ใช่ไหมซึ่งตัวเขาเองก็ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีตัดสินใจรู้ไหมทำยังไง พุ่งรถชนเลยจ้ะ
โอ้โห
เฮ้ยคือไม่ห่วงว่ารถตัวเองจะพังไม่พังอ่ะนี่คือสัญชาตญาณของคนดีจริงๆ ชนรถคนร้ายจนรถคนร้ายล้มอะค่ะฟังดูนะคะ
คือพวกพี่เขาอ่ะเขาวิ่งไล่มาแล้วผมกำลังขี่รถกลับคิวพอดีแล้วพอดีเห็นเขาจะขึ้นรถผมก็เลยวกรถชนรถเขา
ครับ อ่ะ อ่า อืมชน
ใช่
คือเอารถชนเลย
ใช่ครับผมเอารถชนรถผมชนเลย
อืมเสร็จแล้วมันก็ทิ้งรถ
ใช่แล้วก็วิ่งต่อแล้วพวกผมก็วิ่งต่อผมแต่แต่ผมขี่รถไปดักข้างหน้า
วิ่ง อืม แล้ว อืม
คือเป็นฉากแอคชั่นที่แบบสนุกมากเลยพี่คนเมื่อกี้ถีบรถล้มใช่ไหมตอนที่อีโจรมันกำลังจะวิ่งมาถึงรถแล้วรู้ไหมมีวินมอเตอร์ไซค์อีกคันอีกคนนึงเห็นเหตุการณ์วิ่งไล่มาอยู่แล้วรู้ไหมทำยังไง ถีบโจรตกน้ำจ้า
โอ้โห ไม่น่าเห็นหัวเปียกๆอ๋อ
เออ เป็นฉากแอคชั่นที่เหมือนในหนังเลยโอ้โห ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างดีมากขอบคุณมากกับฉากบู๊นี้นะคะของพลเมืองดีค่ะเราไปถามหน่อยโจรที่ชื่อว่าคำพันธ์ยังไม่ให้ปากคำใดๆนะคะถึงสาเหตุเขาดูเป็นคนเลื่อนลอยอ่ะเหมือนพูดไม่รู้เรื่องเท่าไหร่คุมตัวให้พนักงานร้านทองชี้เป้าก่อนที่จะสอบปากคำต่อไปที่สภ.เมืองสมุทรสาคร